โอ้นี่รากขึ้นดีเลยนะ
ว่า ครับน้องเขาจะออกมาหากินครับ ดีมาก
ถือว่าเรียกรากล่อรากได้ดีเลยนะครับเฮียหมู
ครับผม
ดินดีแล้วก็เนี่ยของพวกเนี่ย อินทรีย์อย่างดีเลยเนี่ย
ครับ
โอ้ต้นไม่ได้มาหลายวันในต้นโอ้โหมันเริ่มเลย
ครับ ก็
ต้นใหญ่ใบเขียว
ต้นนี้3 ปีครึ่งก็สามารถ
ครับ
เข้าคอร์สกับ ร้านพงเกษตรสามารถทำลูกได้
3 ปีครึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
100% ครับ
สวัสดีครับวันนี้เกษตรทันใจเรามาอยู่ที่แปลงเฮียหมูนะครับ
ครับ เฮียหมูครับสวัสดีครับ
วันนี้มาตาม EP 2 EP แรกวันนั้นเรามาถ่ายกันก็
EP 2 แล้วครับ
มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับมันทุเรียนมันโตขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการดูแล ทุเรียนเล็กนะครับการดูแลทุเรียนของเฮียหมูเนี่ย
ครับ
แปลงนี้กี่ต้นครับ
แปลงนี้นะ380
แปลงนี้380 ต้น
380 ต้นคู่นะครับ
ต้นคู่ก็จะมี มูซันคิงเป็นหลัก
ครับมีมูซังคิงแล้วก็หมอนทอง
มูซันคิงหมอนทอง
ครับ ครับผม
หลักๆแล้วก็มีแซมๆบ้างก็จะ
แซมพวกหนามดำพวกหลงลับแลพวกยาวลิ้นจี่ ครับ
นี่ต้นอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้3 ปีเต็ม
3 ปีแล้วนะโอ้ยแสดงว่าอยู่กันมา3
ครับ3 ปีเต็มครับ
ปีแล้วเนี่ยเราตั้งแต่ทุเรียนเพิ่งเริ่มปลูกเลยนะครับเฮียหมู
อยู่กันมา3 ปีครับ เหลืองเหลืองเหลืองเลยครับ
โอ้ <laughs> ตั้งแต่น้องยังเด็กเลย
ครับ
เนี่ยใบไอ้ต้นนี้เป็น
มูซังคิง
มูซันคิงนะครับ
ครับ
เลี้ยงยังไงครับเนี่ยใบสวยมากเลยใบสวยต้นสมบูรณ์มากเลยครับเฮียหมู
ครับก็ปกติก็จะแบบไม่ค่อยมีเวลาก็จะให้อาหารทางดิน ครับก็จะเป็นพวกปุ๋ย20 10 10ของพีระมิดครับ
20 10 10พีระมิดโอ้ปุ๋ยดีปุ๋ยเยอรมันเลยนะเนี่ยครับ
ครับผม ส่วน ครับ และในส่วนของทางใบก็จะฉีดของชุดของอาจารย์โรจน์ครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีแฮร์รี่
ครับ
ครับนอกนั้นก็จะผสมพวกยาฆ่าแมลงทั่วไป
ไฮลี่ก็เป็นพวกธาตุอาหารรวม8 ชนิดนะครับ
ครับ ครับผม
ก็สำหรับทางดินเนี่ยก็คือเฮียหมูใช้20 10 10เดียว
ก็ร่วมกับปลาเท้าครับ
อ๋อ
1630
1630 ปลาเท้า
ครับ ครับ
จะใช้เทคนิค
ผส
ผสมกัน
มครับส่วนหนึ่งก็จะได้ลดปุ๋ยเคมีลงด้วย
ครับ
ครับก็จะใช้50 กิโลต่อ50 กิโลเลย
ก็ผสมกัน 1 ต่อ
ครับเป็น
1
1 ต่อ 1 ครับคลุกเคล้าแล้วก็หว่านพุ่มหนึ่งก็
นะครับ
ว่ากันเป็นโคกดีกว่านะครับ
โคกนี้เนาะโคกประมาณนี้
โคกนี้ประมาณกิโลหนึ่งครับ
กิโลหนึ่งก็
ครับ
ดูแล้ว
เพราะว่ามันเป็นโคก2 ต้น
2 ต้นนะครับแล้วก็ใหญ่มากนะเทียบกับเฮียหมูนี่ก็คือตอนนี้พุ่มเขาใหญ่
ครับ อย่างนี้เลย
นะครับพุ่มเขาใหญ่มากนะครับ3 ปีพอดีเลย
ครับปีนี้3 ปี
3 ปีนะครับ
ครับเดือนนี้3 ปีพอดี
โอ้เยี่ยมเลยจังหวะมาสวยมากแล้วในตัว20
สวยครับ
10 10เนี่ยของเขาก็คือเป็นปุ๋ยนำเข้าของเยอรมันนะครับก็เป็นเคมีซัลเฟตนะครับ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็เรามา mix กับ 1630 ของปลาเท้าก็คือเป็นตัวที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนะครับ
ครับ
สำหรับตัวเขาเองเนี่ย 1630 อินทรีย์เคมีซัลเฟตด้วย
อ๋อ
แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจะมีพวกอะมิโนบาซิลัส
ครับ
นะครับแล้วก็อินทรีย์วัตถุสูงถึง 30% นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่สูงสุดในท้องตลาดเลย
อ๋อครับก็
นะครับ อินทรีย์วัตถุสูงมาก
ตอนแรกแกะกระสอบดูคิดว่าอาหารหมูครับ
ครับอ๋อ
<laughs> ทำเม็ดมาเหมือนอาหารหมูเลยแต่ว่าได้ผลดีครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเขา no filler นะครับ
ครับ
ปุ๋ยล้วนๆเลยนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ pH ตัวปลาเท้าเนี่ยคือ pH เขาเป็นกลาง
ครับ
นะครับพอเรา
ครับ
mix บวกกันเนี่ยดินเราจะดีขึ้น
ครับ
นะครับยิ่งใส่ยิ่งดีนะครับ
ครับ
แล้วตัวยิปซัมพาทิตนะครับ เนี่ย
ยิปซัมพาที่เนี่ยก็คือใส่ประมาณ 3-4 เดือนครั้งครับ ก็ดู
ก็ เน้นจังหวะที่มันแตกยอด
ใช่ครับครับใช่ใช่ก็ใส่อยู่เป็นประจำ
นะครับ เน้น ครับ
ครับ
เน้นจังหวะแตกใบอ่อนนะครับ
ครับ
ใบดีทรงสวย
ครับ
แล้วส่วนทางใบเนี่ย เฮียหมูฉีดกี่วันครั้ง
ครับก็ประมาณเดือนละครั้ง
นี่เดือนละครั้ง
ครับ
ว้าว
ครับเดือนละครั้ง
ว้าวมากเลยครับ
เพราะว่าส่วนตัวก็คือมีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็นี่ทำเองทั้งหมดครับ
ทำเองหมดเลย
ทำเองทั้งหมด
เฮียหมูไม่ได้มีแปลงเดียวนะครับแปลงนี้ 380ต้นแล้วอีกแปลงนะครับ
มีสอง ร้อยกว่าต้น
อันนั้น100กว่าต้นอายุ
ครับ อ่า
จะ
อ่อนกว่านี้สี่เดือน
อ่อนกว่านี้โอ้โห
ครับแต่ว่าความโตเท่ากัน
ขยันมาก
แปลงโน้นก็ได้ประสบการณ์จากแปลงนี้ครับแล้วก็ไปทำแปลงโน้นก็ออก
ครับ แปลงนู้นจะโตเร็ว
ตัวเร็วสวย
โตเร็วนะครับ
ก็เหมือนกันเลย ถ้าดูเนี่ยก็คือเหมือนกับทุเรียนรุ่นเดียวกัน
ครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีวิชาอยู่แล้ว
ครับเรามีโค้ดดีครับ
โอ้โหเยี่ยม <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ครับครับผม
เดี๋ยวดูตรง ในทรงพุ่มหน่อยนะครับ
เดี๋ยว ครับผมก็หลังจากที่ว่าใส่แล้วเนี่ยครับ
พวกนี้ ครับ
หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย ตัวนี้แล้วเราจะเห็นความแตกต่างครับ ว่า
โอ้นี่รากขึ้นดีเลยนะ
ว่า ครับน้องเขาจะออกมาหากินครับ ดีมาก
ถือว่าเรียกรากล่อรากได้ดีเลยนะครับเฮียหมู
ครับผม
ดินดีแล้วก็เนี่ยของพวกเนี่ย อินทรีย์อย่างดีเลยเนี่ย
ครับ
เพิ่มอินทรีย์วัตถุได้อย่างดีเลย
เนี่ยครับ โดย
แล้วเรื่องการให้น้ำเนี่ยเฮียหมูให้ยังไงครับเป็นสองหัวสปริงเกอร์เนี่ยครับ
ครับ สองหัวสปริงเกอร์เนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงหน้าแบบร้อนจัดอย่างที่ผ่านมาก็เช้าเย็นเลย
ครับ เช้าเย็นเลย
ครับเช้า10เย็น10อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีฝนแบบมีความชื้นอยู่บ้างก็วันเว้นวัน ครับ
ดู
อันนี้มูซังคิง
หน้างานเป็นหลักนะครับ
ครับดูหน้างานดูความชื้นเป็นหลัก
ดูความชื้นดูดินเป็นหลักนะครับว่าให้ยังไง
ครับ
นี่เดี๋ยวให้เฮียหมูพาชมบรรยากาศในแปลงครับ
ครับ ก็ ในโซนตรงนี้ก็สามแถวเนี่ยครับก็จะเป็นมูซังคิงครับ นี่มูซังคิง
โอ้ต้นไม่ได้มาหลายวันในต้นโอ้โหมันเริ่มเลย
ครับ ก็
ต้นใหญ่ใบเขียว แล้วก็ แต่งกิ่งข้างล่างก็คือโล่งเลย
ครับ
ทีเดียวไปเลยนะครับเฮียหมู
แต่งตามอาจารย์ครับอาจารย์หมอพงษ์เขาแนะนำมา
ครับ จบทีเดียวเลยทำงานง่าย
จบทีเดียวครับผม
ครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับเนี่ย ต้น
นี่จะเป็นมูซังคิง3แถวเรามาดูหมอนทองกันครับ
ครับ โอ้ยสวยจริงสวยจริงสวยจริง
นี่หมอนทองครับ
ครับ โอ้โห
หมอนทองนี้
ดูโคนหน่อยจับโคนให้ดูหน่อยครับโคนเขาใหญ่จริงๆ
เนี่ยครับหมอนทอง3ปี
3 ปีเต็ม
ครับ3ปีเต็ม
ครบ3 ปียังครับ
ครบเดือนนี้พอดีเลย
ครบเดือนนี้พอดีโอ้โหนี่นะครับ
ครับ ดูขนาดกิ่งได้ไหม
ดูขนาด
ได้นะ
โอ้โหนี่ให้ดูกิ่งด้วยนะครับ โอ้โห
เทียบกับแขน
ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆนี่อย่างนี้ปีหน้าน้อง
ว่า
สอน
จะสอนสาวครับ
สาวได้แล้วอย่างนี้
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะเข้าคอร์สครับเข้าคอร์สกับร้านพงเกษตร
สวยเลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวต้องฝากน้องบิ๊กมาดูแลเรื่อยๆนะน้องมิก
ครับผม
เดี๋ยวเก็บข้อมูลแล้วก็ ทำโปรแกรมเลยนะครับว่าเราดูแลสะสมอาหารรอบใบยังไงบ้าง
ครับ รอบ ไหนใช้อะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ โอ้โห ต้นคู่ก็สวยนะเฮียหมู
ต้นคู่ก็สวยครับ
แต่งทรงได้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับจริงแต่งอย่างเนี้ยเนี่ยเข้า
เดี๋ยวยืนเข้ามายืนตรงกลางแล้วจะเห็น
โอ้โห
มา
โอ้โหนี่ดูให้ดูว่า ต้น3 ปีเนี่ยนะครับ3 ปีเต็มเดือนนี้แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า ต้นคู่ด้วย
ต้นคู่ครับ
นะครับ ต้นคู่ด้วยโต
มีความสม่ำเสมอของต้นก็พอสมควรนะครับ
ครับ โตได้สม่ำเสมอ
โต ได้ใกล้เคียงกัน
ครับ โอ้โห กิ่งก็ใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ถ้าเทียบความสูงจากกิ่งล่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ประมาณ เอวนะ
ครับ
ครับประมาณเอว
ก็ คือมันจะโปร่งแสงมันส่องถึง
ครับ
นะครับแสงส่องถึงทำงานง่าย แล้วก็ไม่ ลดความชื้นในทรงพุ่มนะครับไม่ให้ชื้นมากเกินไป
ครับ
อากาศถ่ายเทได้สะดวกโอ้โห
ดู
สวยจริงๆสวยจริงๆนะครับ
ทั่วไปแล้วก็
ทั้งต้นทั้งใบเลยนะครับ
ครับ
แล้วตัว จุลธาตุอาหารพืช ที่ใช้มาเนี่ยเฮียหมูว่าเป็นไงโอเคเลยไหมครับ
ก็ พูดถึงว่าดูจากต้นไม้เป็นหลักดูจากต้นทุเรียน
ครับ
บอกได้ครับว่าตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์เลย
ครับ ตอบโจทย์เลย
สวยมากแล้วสำหรับไอตัวเฮลี่เนี่ยตัวธาตุอาหารรวมเนี่ยก็
ครับ
ตั้งแต่ น้
ตั้งแต่ใช้ตั้งแต่แรกเลยครับ
องเด็กๆเลย
เด็กๆเลยก็คือใช้อยู่ตลอด
ครับ
ในการผสมแต่ละครั้งก็คือว่าจะมีเฮลี่อยู่ตลอด
ครับ
ครับก็เพราะว่า
1 ซองต่อน้ำ200 ลิตร
ใช่ครับ1ซองต่อน้ำ200 ลิตรครับใช้ ร่วมกันไปเลยครับในการฉีดยาฆ่าแมลงก็จะมีจุลธาตุพวกนี้เสริมอยู่ตลอดครับ
ครับ
ฉีดไปด้วยกัน
ครับผม โอ้ยเป็นแปลงที่
มาดูต้นนี้ต้นนี้สวยมากคู่นี้ก็สวย
บอกได้เลยว่าเป็นแปลงตัวอย่างได้เลยนะครับ การดูแลทุเรียนเล็กเนี่ย เฮียหมูว่ายากไหมครับ
ไม่ยากครับผมคือ ทำตามรอบเวลาแล้วก็ ให้อาหารในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ครับคือถ้า ไม่ต้องไปสเปะสปะไม่ต้องไปคิดเองไม่ต้องไปเชื่อใครแล้วครับคือถ้ามี มีโค้ชดีๆคอยแนะนำครับไม่สิ้นเปลืองด้วยเพราะเราไม่ได้สุ่ม
ครับ อืม
ไม่ได้เอาตัวนู้นตัวนี้มาลองฉีด
ครับ
เราฉีดในสิ่งที่ทุเรียนต้องการเลยทีเดียวจบครับ
ไม่จำเป็นต้องแบบเยอะมากนะครับ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
ทำทุเรียนถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราลดต้นทุนได้
ครับ ครับ
ผมถือว่าเก่ง
อ่า
นะครับถือว่าเก่งแล้วก็ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในชั้นต้นเลยนะครับเพราะว่าเราลดต้นทุนตั้งแต่เรายังไม่ได้ผลผลิต
ครับ ครับ
นะครับ โอ้นี่อย่างแต่งกิ่งแบบนี้เนี่ย นี่ให้ดูเนี่ย คือกิ่งมันขึ้นแข็ง
ครับ
ใช่ไหมครับ
บริเวณตรงนี้
ครับผม
ครับ
แล้วเราก็ตัด
ก็อาจารย์เขาบอกตัดไป ตัดออกเพราะมันที่จริงมันจะขึ้นอย่างนี้
ครับ
ก็ตัดออกไปตัดออกไปเขาก็จะออกเป็นนิ้วออกไปอย่างนี้
ทรงมันจะสวย
ครับ
ทรงมันจะสวย
ก็
คือปลูกต้นคู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเก่งเรื่องการแต่งกิ่ง
ครับ ครับก็คือได้อาจารย์ดี
ครับ
ได้
<laughs> ต้องเก่ง
พอดี มีกลุ่มใช่ไหมครับเราก็ต้องอาศัยความรู้จากในกลุ่ม
ครับ
คนโน้นแนะนำแบบนั้นแบบนี้ก็คือว่าเอามาปรับใช้กับสวนของเรา
ครับ
ครับ ก็คือเห็นแล้วครับการแต่งกิ่งจริงๆแล้วคือมีประโยชน์มากส่วนหนึ่งก็คือหลักๆเลยก็คือกิ่งใหญ่ครับ
ครับ
กิ่งใหญ่ต้นใหญ่ใบใหญ่
ครับผม
ครับ
เยี่ยมเลยกิ่งนี้ใหญ่จริงๆนะใหญ่ไหมมิก
ใหญ่มากครับ
โอ้โหลำ
อ้วนอ้วนอ้วนเลย
นะ
ครับ
ที่เจอมานี่ที่เราไปเที่ยวหลายๆสวนเนี่ยของเฮียหมูถือว่าอันดับต้นๆเลยนะ
ครับก็
อายุ 3 ปีเนี่ย
หนึ่งสองได้เลย
หนึ่ง
สู้ได้ครับ สู้ได้
สู้ได้ใช่ไหมครับ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ ไม่ธรรมดานะครับ ก็กลุ่มถือว่ากลุ่มทุเรียนใต้ล่างเราโอเคนะครับเฮียหมู
โอเคครับผมติดตามในกลุ่มอยู่ก็ ตอนนี้ พี่ๆเขาประสบความสำเร็จเราก็ดีใจด้วยครับเพราะว่า
ครับ
เขาแบบ ทำให้เห็นว่าเขามาถูกทางแล้ว
ครับผม
อย่างต้นนี้ครับอย่างต้นนี้
โอ้โห
นี่3 ปีนะครับเน้นว่า 3
3 ปี
ปลูกพร้อมกันทั้งแปลงนะครับเนี่ย
แล้ว 3 ปีให้ดูกิ่งมิกดูความห่างนะครับจับดูความห่างของในต้นเนี่ยใช่เนี่ยไม่ต้องเสียดายเลยแล้ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแผนภาพใหญ่ นะครับ โอ้โห ใหญ่จริง ใหญ่จริง ใหญ่จริงสูงมากเดี๋ยว
ครับ
เฮียหมูพาไปดูไอ้หนามดำหน่อยครับ
น้ำดำครับได้ครับน้ำดำเชิญทางนี้ครับ
พวก พันธุ์อื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
ทำเองหมดเลยคนเดียวเลย
ครับทำเองหมดเลย
โอ้โห สุดยอดมาก เนี่ยการดูแลจัดการจริงๆมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ แล้วแหล่งน้ำของเฮียหมูเนี่ย
ก็หลักๆก็จะเป็น มีอยู่สองแหล่งครับ
ครับ
ก็จะเป็น บาดาลครับบาดาลเป็นหลักครับแล้วก็
อืม
สูบใส่ถังไว้ 20,000 ลิตร
ครับ
แล้วก็เป็นระบบน้ำคลองเราขุดสระไว้ด้านในเอาน้ำคลองเข้ามาเติม
ครับผม
ครับแบบนั้น ใช้น้ำเป็น2ระบบ
อืม
นี่เรามาดู น้ำดำต้นผู้
ต้นหนามดำอันนี้ก็ต้นอายุ
3 ปีเท่ากันครับปลูกพร้อมกันทั้งแปลง
3 ปีเหมือนกันนะครับ ครับ
เพียงแต่ว่าคือ
ค
ปลูกให้มันหลากหลายขึ้น
วามแตกต่างการเลี้ยงดูเนี่ยเป็นไงบ้างครับกับ
ครับ น้ำดำเขาจะกิ่งค่อนข้างจะอ่อน
อ่อนเปราะ
เพราะฉะนั้นใช่ครับการขึ้นแต่งกิ่งจะเหยียบกิ่งอะไรไม่ได้เลย
ครับ อ๋อหักหัก
ไม่ได้การขึ้นบันไดจะหยิบจะจับแบบปลายกิ่งไม่ได้เลย
ครับ อืม
เป็นข้อควรระวังของหนามดำ
ครับ
ครับแต่ อัตราการเจริญเติบโตโตดี
โตดีนะครับ
ครับโตดี
โตดีเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ
ครับ
ก็ในส่วนของ การเลี้ยงให้เจริญเติบโตเลี้ยงได้เดี๋ยวการทำดอกคงต้องปรึกษาหมอพงอีกที
ผมว่า
นี่มาดู
ปีหน้าเนี่ยเราน่าจะ ได้กินลูกกันบ้างนะครับสำหรับ หนามดำเนี่ยครับ
ครับ
นี่เลยนี่เลย
ดูกิ่ง
นี่เลยนะครับ
ดูกิ่งครับ
ใหญ่จริงๆนะครับกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่ต้นอ้วนนะครับ เลี้ยงดีไม่ได้โตเฉพาะหมอนเฉพาะมูนะครับ
ครับ
สำหรับแปลงนี้ก็ ตัวหนามดำในกี่ต้นเนี่ยครับ
น้ำดำแปลงนี้มีอยู่10
10 ต้น
ครับ10ต้น
โอ้โห
ก็
ต้น
เอามาแจมครับตอนแรกคิดว่า
ครับ
ไม่อร่อยหรือว่าอาจจะแบบตลาดไม่เท่าไหร่
ครับ
เราก็มุ่งเน้นไปทางตลาดก่อน
อื
แต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ม
น่าจะปลูกมากกว่านี้ <laughs> เพราะว่าตลาดกำลังเดินเลยครับ
ตอนนี้ก็พื้นๆเลยก็ไม่ต่ำกว่ากิโลละ500นะครับเฮียหมู
อันนั้นแหละ
<laughs>
ผมได้ชิมแล้วครับกิโลละ500สุดจริง
อร่อยนะครับ
อร่อยครับ
อร่อยเดี๋ยวยิ่งเราได้กินทุเรียนสวนตัวเองด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาแน่นะครับสวนตัวเองนี่โคตรอร่อยเลยเลยครับ
เดี๋ย วมาดูต้นนี้ครับ ต้นผู้ต้นนี้ครับ นะ
โอ้โหเดี๋ยว ขอยัดแผ่นกล้องอีกรอบนะครับ โอ้โหนี่ก็เรียกว่า3 ปีโคตรใหญ่เลย โอ้โห
นี่3 ปีครับ
นี่พอจะตำ ต้นพันธุ์ได้ไหมครับซื้อที่ไหนมาเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ของน้องเขาเอามาจากนาทวีครับ
อ๋อแสดงว่าแปลง
น่าจะเป็นของ
ของพี่บอลแน่เลยนะครับธีรพลพันไม้
ครับใช่เขา ไปรับมาแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็เอามาส่งให้ที่นี่แต่ว่าตอนแรกไม่รู้เป็นของพี่เขา
ครับ ครับ
ไปเจอกันที่งานสัมมนาปุ๋ยไบโมแกลน
ครับ ครับผม
ครับพี่เขาบอกว่าอ๋อก็น้องเขาไปรับของผมมาก็แสดงว่าต้นพันธุ์เขาเลย
โอเคเลยโอเค
ครับ
happy ตอบโจทย์นะครับสำหรับ ต้นพันธุ์ของธีรพลพันไม้นะครับ
ครับ
การันตีได้อีกหนึ่งเสียงนะครับว่า โตจริงใหญ่จริง
โตจริงครับ
นะครับ
เรื่องระบบรากขดเนี่ยน้อยมากครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเฮียหมู นี่ต้อง นะมิก
ครับ
ชื่นชมหน่อยเนี่ย
จ้า
ดูกิ่งนี่ใหญ่แล้วก็3 ปีอะ
ครับ
ต้นพันธุ์คือต้นพันธุ์ของที่นี่เนี่ยเขาจะเอายอดพันธุ์มาจาก สวนเฮียเต๋อเบตง
โอ้ครับ
นะครับก็เป็นต้นพันธุ์ใหญ่นะครับเป็นต้นใหญ่แล้ว
อ๋อ อืม
พอต้นใหญ่ปุ๊บเราได้ยอดที่สมบูรณ์มาเนี่ยก็คือทำให้การเจริญเติบโตของเขาดีมาก
ครับ ครับ
นะครับ เลี้ยงดูเหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันเลยครับทุกอย่างทำเหมือนกันครับเดินทุกต้น
สุดยอด
เดินใส่ปุ๋ยทุกต้น
แล้ว
ครับ
กี่วันเราเข้าสวนครั้งหนึ่งเนี่ยปกติเรา
แหม
ครับ
อย่าว่ากี่วันครั้งเลยครับเข้าทุกวันดีกว่า
เข้าทุกวันเลยโอ้โห
เข้าทุกวันเลยครับ
แล้วคือ
เพราะว่าไม่ไกลครับไม่ไกล
เฮียหมูก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ เป็น
ก็ขายพวกวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ครับแล้วก็พอช่วงเช้าตี 5:30มาดูแลจัดการสวนแล้วครับอย่างว่าเปิดน้ำรดน้ำถ้าบางทีมีฉีดยาฆ่าหญ้า
ครับ
ตัดหญ้าก็จะทำให้แล้วเสร็จภายใน8
ครับ
โมงแล้วกลับไปทำงานอย่างเงี้ยครับตอนเย็นบ่าย
อืมโอ้โห
3มาแล้ว
นี่แหละคนขยัน
<laughs>
เดี๋ยว
ครับ
รบกวนเฮียหมูแนะนำร้านหน่อยครับร้านเฮียหมูอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อครับอยู่ตรงพะตงทุ่งลุงนี่เองครับเยื้องเยื้องเยื้องกับบริษัทพาแนล
ครับ
ครับขายวัสดุก่อสร้างทุกชนิด
เผื่อมีลูกค้าจะไปอุดหนุนวัสดุก่อสร้าง
ครับ อ๋อยินดีครับยินดี
แล้วไปปรึกษาเรื่องทุเรียนด้วย
ได้ครับ
นะครับทำยังไงให้ทุเรียนโต
ได้ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มี ก็มีพวกกลุ่มทุเรียนแบบคนที่เพิ่งปลูกครับ
ครับ
ก็จะเข้ามาคุยแล้วก็จะแนะนำว่าปุ๋ยยาเขาว่าเขาหาซื้อไม่ได้
ครับ
ก็จะแนะนำไปที่ร้านพงเกษตรพันธุ์
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
หลายรายแล้วครับก็คือจะ ส่งกันอยู่อย่างเงี้ยตลอด
เรามีตัวอย่างให้ชมกัน
อ่าใช่ครับใช่
เรามีตัวอย่างให้ชมกันนะครับ
ครับ
ใหญ่สมบูรณ์
ครับ
นะครับ
มีคนเข้ามาดูงานอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเรายังมีไฮไลท์อีกนะครับก็ ของเฮียหมูเนี่ย
ครับ
ก็แปลงนี้แปลงเดิมเนี่ยก็คือยางพารา
ครับใช่
นะครับ
ล้มยางพารา
แปลงเดิมเป็นยางพารา แล้ว มีต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ด้วย
ครับใช่
ครับ
มีต้นทุเรียนที่ปลูกก่อนที่จะล้มไม้ยางพาราครับ
ก็อายุได้ประมาณสัก
3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งนะครับ
ครับ ต้นนี้3 ปีครึ่งก็สามารถ
ครับ
เข้าคอร์สกับ ร้านพงเกษตรสามารถทำลูกได้
3
100%
ปีครึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
แถมแถมแถม นี่ไง3 ปีครึ่งของแท้ นะครับ
นี่ครับ
ตอนนั้นติดดอกเยอะไหมครับ
ติดดอกเยอะติดแถวเนี้ยทั้งพวงทั้งพวงขึ้นหมดเลยครับ
ครับข้างบนนี้ก็คือมีดอกหมดเลย
แต่ ใช่แต่ด้วยสภาพอากาศของปีนี้ครับก็คือแล้งยาวนานเสร็จแล้วก็ลดน้ำเราก็ลดน้ำอาจจะแบบว่ายังไม่พอกับความต้องการเขา
ครับ ครับพอมันแรงจัด
พอ ใช่แล้วก็พอช่วงหางเย้เราก็ลดน้ำลงลดการลดน้ำลงปริมาณน้ำลง
นะครับ ครับ
พอฝนมา ลูกกำลังแบบโตเลยครับกำลังแบบเท่ากำปั้นอย่างเงี้ยครับร่วงหมด
ครับ โอ
เหลืออยู่2 ลูกเท่านี้
้ นี่ก็ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วครับสิ้นเดือนนี้ก็เก็บแล้ว
ครับ ว้าว
ครับ
นี่เลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นลูกแรกของสวน
ครับลูกคู่แรก
ลูกอ๋อคู่แรกครับโอ้นี่ถือว่าเป็นคู่แรกของสวนนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ใช่
ลูกทรงกำลังสวยนะครับ
ครับ
แล้วนี่ติดสองลูกเนี่ยเขาดูแล้วเปลือกไม่หนานะเพราะว่านมหนามมันเล็ก
อ๋อครับ
นี่คือสวยนะ
ก็นี่ใส่838อยู่เรื่อยๆครับของไบโมแกน
ครับ ช่วง ขยายนะครับ
ช่วงขยายครับ
แล้วก็เฮียหมูก็มีทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ มีอยู่ประมาณสัก10กว่าต้นได้ครับแต่ว่าเป็นของอีกแปลงหนึ่ง
ครับ ครับผม
ก็ได้ทดลองการ ทำดอกการเลี้ยงระยะแต่ละระยะมาสัก2ปีแล้ว
ครับ
ครับก็เป็นการฝึก นะฝึก
ก็ซ้อมก่อนนะครับเดี๋ยวปี
ซ้อมนอกจากจะดูจากในไลน์กลุ่มแล้ว
ครับ
ปรึกษาอาจารย์แล้ว
ครับผม
เราก็ลงมือทำมา2ปีแล้ว
โอ้ยยินดีกับเฮียหมูด้วยนะครับอย่างน้อยได้กินทุเรียน2ลูกแรกในสวน
ครับ ครับขอบคุณครับ ฝีมือเอง
นะครับ ยังไงก็ฝากรีวิวด้วยนะครับ
ครับผม
อยากเห็นเนื้อสวยๆครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียหมูเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
ครับ ได้ครับ ครับขอบคุณเช่นกันที่ดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับตั้งแต่เริ่มปลูกเลยดีกว่า
ครับผม
เนี่ยก็3ปีแล้วนะ
3 ปีแล้วครับเร็วมากเลย
นับจากอายุต้นได้เลยครับ
ครับ ครับเร็วมากเลยก็ตอนนั้น
อยู่กับร้านพงเกษตรพันธุ์มา3ปีแล้ว
เรามาเนี่ยก็คือว่าต้นเล็กๆแล้วก็
ใช่เพิ่งปลูกครับ
เหลืองด้วย <laughs> ครับ
<laughs> ตอนนั้นยังไม่มี อาจารย์
ครับผม
เพราะปลูกคิดว่าปลูกเหมือนกับปลูกปาล์มปลูกยาง
ครับ
ก็ได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้
ครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะดูแลกันไปจนแปลงนี้ได้รับผลผลิตเงินล้านแล้วเราก็
เข้ามา
ครับ
ทำคลิปกันเรื่อยๆ
ใช่ครับเราจะมาทำคลิปอัปเดตกันเรื่อยๆตั้งแต่ทุเรียนเล็กทุเรียนติดดอกทุเรียนให้ผลผลิต
ครับ ครับ แปลงนี้จริงๆอ่ะอยู่ไม่ไกลด้วยนะครับอยู่
ครับ ครับ
ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่
ครับผม
อยู่หลังโรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิอยู่หลังตลาดทุ่งลุงเลย
โอ้ใกล้ๆเอง
ใกล้ๆครับใกล้ๆครับห่างจากตลาดมากิโลเดียว
ใกล้ๆนี่เองนะครับแอบ
ครับ
ทำแปลงไว้อยู่ข้างในนะครับ
ครับ
ใช่คือทุเรียนเนี่ยนอกจากปุ๋ยดียาดีเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่เจ้าของสวนนะครับ
ครับ ครับ
ผมบอกเลยว่าปุ๋ยดียาดีไม่สู้เจ้าของสวนขยันนะครับก็คือเงาเจ้าของสวนเนี่ย
ครับ
อยู่ในสวนทุกวันเนี่ยเราจะรู้ปัญหารู้ต้นเหตุนะครับ
ครับ
คือเฮียหมูมาทุกวันเนี่ยรู้เลยแตกใบอ่อนช่วงนี้แมลงลง
อ่า
ต้นนี้เป็นเชื้อราต้นนี้เน่าต้นนี้ดินแห้ง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเราคิดว่าเราใช้ปุ๋ยดียาดีเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย5 วันมา7 วันครั้ง จบเลยเวลามีปัญหาเนี่ยเราแก้ไขไม่ทัน
ครับ ไม่ทัน
นะครับ
ครับ อันนี้
ก็สำหรับ EP นี้ฝากไว้เรื่องการดูแลทุเรียนเล็กนะครับกับแปลงเฮียหมู นะครับผมครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีคร
ครับ ได้ ครับสวัสดีครัับ
บ เดี๋ยวเรามา ครับ ทำสาธิตต้นนี้กันนะครับตัว ซันบัคนะครับ ตาพระอาทิตย์ยิ้มนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับอินทรีย์ล้วนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการฟื้น ส่งต้นนี้กันครับโตช้านะครับ โตช้าหวานให้เต็มที่เลยครับ หวานกระจายเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บผลกันอีกทีหนึ่ง ก็ไปกระตุ้นพวกอินทรีย์วัตถุหน่อยไปกระตุ้นอินทรีย์วัตถุไปกระตุ้นระบบรากนะครับ จากที่ยอด นิ่งๆนะครับ ยอดนิ่งใบเล็กนะครับพี่หมู
ครับ
เพราะว่า
ดูเหมือนไม่ตก
เขาก็เราก็ใส่ปุ๋ยพ่นยาเหมือน
เหมือนปกติเลยครับ
ต้นอื่นๆนะครับ นี่นะครับให้ดูใบ เขาก็อยู่นิ่งๆเกร็นๆนะครับเนี่ยจะอยู่ทรงประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้นเล็กนะครับ นี่เราอัดไปเลยนะครับ ต้นนี้กำลังมานะครับต้นซ้ายมือเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาเก็บผลกันนะครับสำหรับตัวปุ๋ยซันบัคนะครับ
วันนี้19
ครับผม
วันนี้ที่ 19
วันนี้ 19
เดือน7ครับ67
กรกฎาคมนะครับปี67นะครับกับปุ๋ยซันบัคตาพระอาทิตย์ยิ้มนะครับอินทรีย์วัตถุ รับรองถึง 35% นะครับ สูงสุดในท้องตลาดนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เดี่ยว ผงก็จะเป็นผงสีดำ นะครับ เดี๋ยวก็มาเก็บผลกันนะครับ วัดผลกัน